สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ แล้วก็เป็นดวงประจำเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปูก็มาดูดวงช้าจังเลยเนาะ <laughs> สิจะสิ้นเดือนแล้วเพิ่งเพิ่งมาถึงเดือนราศีสิงห์เอง เดี๋ยวยังติดในเรื่องของดวงความรักอยู่เลยนะเนี่ย ก็สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่หนึ่งดาบ แต่เป็นหนึ่งดาบหัวกลับ นั่นหมายความว่าความเข้มแข็ง ความเฉียบขาด ความมีสติปัญญา หรือปัญหาอะไรก็ตามที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ถูกการแก้ไขนะคะ มันยังถูกของการที่ลังเลว่าเราจะแก้ปัญหาไปทางไหนดี มันมีไพ่สองดาบเข้ามาด้วยเนี่ย เป็นไพ่ของการโลเลมากๆนะคะว่าเราจะเลือกทางไหน เราจะไปทางไหน เราจะทำอะไรต่อไป เราจะ move on หรือเราจะอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราจะลงทุน หรือว่าเรา คือมันจะมีสองจิตสองใจให้คุณโลเลนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่เก่ง มองอะไรเฉียบขาด แล้วก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจ แต่มาในเดือนตุลาคมเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะมีความยึกยึกยักยักโลเลนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วย คิดมากเกินไป ปูมองว่าอย่างนี้นะ อาจจะด้วยประสบการณ์ก่อนอะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณนอนไม่หลับ การถูกหักล้าง การถูกทรยศนะคะ การที่ทำให้คุณรู้สึกบาดเจ็บเจียนตายกว่าคุณจะผ่านมาตรงนั้นได้ มันเป็นประสบการณ์ที่มีค่ากับคุณมากๆ แล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่ฝังใจกับคุณ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย มันเลย พวกเนี้ยในอดีตเนี่ยค่ะ มันเลยส่งผลกับปัจจุบันของคุณและอนาคตของคุณด้วย มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจ เพราะคุณกลัวว่ามันจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกนะคะ มัน มันก็เลยทำให้วิถีชีวิตของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมเนี่ย มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ ลังเลละลาละลังเนาะ พะวง ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไปดี ท้ายที่สุดแล้วมันเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ในเรื่องของงานคุณมองเห็นแล้วนะคุณมองเห็นอนาคต คุณว่า คุณวางแผน วางรากฐาน วางวาดฝัน ทำ เขาเรียกว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่าง มองการตลาดการเงิน ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้ละ แต่ว่า คุณกลับได้ไพ่เจ็ด เจ็ดไม้เท้าเข้ามา พอมันได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นฟีลลิ่งของการที่อุปสรรค คือมันไม่มีงานไหนที่ง่ายใช่ไหม พอไม่มีงานไหนที่ง่ายหรือประสบความสำเร็จไว้ พอคุณทำไปได้สักพักหนึ่งคุณเจออุปสรรค หรือว่ามีสิ่งต่างๆประดังประเดเข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวนะคะ มันเลยทำให้งานของคุณที่คุณตั้งใจจะทำเนี่ย หรือตั้งใจที่จะ เออ ลงมือทำลงเงินลงทุนลงขันหรือว่าแบบ มีไฟในการทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะลดลงเนาะเพราะว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าสติกับจิตใจของคุณมันยังไม่แน่วแน่พออะค่ะมันก็เลยทำให้คุณโลเลว่า โลเลทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยทำให้คุณแบบการงานของคุณแทนที่มันจะได้ ได้ถูกทำแล้วก็ค่อยๆสร้างไปมันกลับหยุดชะงักอยู่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปูก็มองว่ามันก็จะเป็นแค่เดือนนี้เดือนเดียวแหละเดือนตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นปูก็ไม่ได้กังวลอะไรกับคุณเลยเพราะว่าไพ่สรุปของคุณคุณได้ไพ่ judgment เข้ามาการได้ไพ่ judgment นี้ก็บอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นไพ่ของการผู้ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานเนาะมันเป็นไพ่ของแบบ เออเทวดา ประกาศชัยชนะให้กับคุณมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณตาสว่างคุณตื่นรู้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดลงแค่เดือนนี้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มาก็แปลว่าเอาละคุณจะเริ่มรู้ตัวเองคุณจะเริ่มมองเห็นทุกอย่าง เป็นรูปธรรมมากขึ้นอะไรที่มันใช่ คุณจะเดินไปทางนั้นแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่คุณก็จะจบลงคุณจะไม่มีการลังเลอีกต่อไปคุณจะก้าวหน้าไปอย่างอย่างมั่นคงนะคะอย่างเข้มแข็งอย่างมั่นคงเนาะ ก็คือพูดง่ายๆสรุปสั้นๆว่าไม่ว่า ความกลัว ทุกคนมีความกลัวในใจนะคะอุปสรรคปัญหาอะไรที่มีมาแต่ในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลรู้สึกไม่สบายใจในเดือนนี้มันจะสิ้นสุดลงนะคะแล้วมันก็จะเป็นเอ่อ เดือนที่สร้างรากฐานให้เดือนหน้าของคุณดีขึ้นไปอีกเพราะว่าถ้าคุณได้ไพ่ Judgment มาชีวิตคุณหลังจากเนี้ยดีขึ้นแน่นอนนะคะไม่มีทางที่จะกลับไปแย่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ก็ อย่าวิตกอย่ากังวลอย่าคิดมากหรืออย่ากลัวอะไรมากเกินไปท่านจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไปเลยค่ะเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะผ่านจุดนี้ไปแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ที่มันดีขึ้นมากๆนะคะ ศัพท์แสงของปูก็จะแบบฟังยากนิดนึงเนาะพูดไปวนมาศัพท์คลังศัพท์ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เลยนะคะแล้วก็มาในในเรื่องของการเงินการเงินค่อนข้างดีนะคะก่อนหน้านี้หลายคนก็น่าจะแบบ มีหนี้สินมีภาระรุงรังมีอะไรที่แบบอยู่ เป็นแบกเต็มตัวไปหมดนะคะนู่นนั่นนี่ก็ค่าเทอมลูกค่าอาหาร ค่าครองชีพหรือแม้แต่แบบภาระต่างๆเนี่ยเราเป็นคนแบกไว้ด้วยความที่ราศีสิงห์เป็นเหมือนผู้นำของบ้านนะคะเป็นคนเก่งใครเขาก็จะคิดว่าเออคนเก่งคุณผ่านตรงนี้ไปได้อยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาก็แทบกะเรื่องเหมือนกันนะแทบแทบจะกระอักเลือดเหมือนกันนะคะในเรื่องของเงินเนี่ยแต่ว่าในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์เตรียมเฮนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา เนาะ มันเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ มันเป็น แล้วมันเป็นไพ่ประจำเดือนตุลาคมของคุณด้วย ปูก็มองว่ามันก็เป็นไพ่ของการที่คุณน่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะได้เออถูกลอตเตอรี่ได้โชคได้ลาภ มีคนให้ด้วยความเสน่หาก็ได้ แต่ที่แน่ๆ คุณ ได้มาแน่นอนนะคะในเดือนนี้เนาะ แล้วก็ได้ไพ่ Judgment เข้ามาด้วยปัญหาหนี้สิน ปัญหาเรื่องเงินต่างๆ ที่มันเคยแบบ กระเบียดกระเสียนมาแต่ในอดีตหนี้สินที่มันแบบ ยืดเยื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะหนี้สินที่มันแบบรุงรังมานานนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้ก่อนหน้านี้การเงินของคุณมีปัญหา เดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ต่อให้ไม่ถึงสิ้นสุดคุณก็จะมี ในเรื่องของโชคลาภ มีเรื่องของการหยิบยื่นกันให้โอกาสที่ทำให้การเงิน ของคุณดีขึ้นได้นะคะ ถามว่าเงินมาจากไหน มันเป็นไปได้มากๆว่าอาจจะเกิดจากโชคลาภหรือการที่มีคนหยิบยื่นโอกาส ทางการเงิน มีของการถูกลอตเตอรี่ได้ มีคนให้ยืมได้ มีการกู้กู้เงินผ่านอย่างนี้ก็ได้ แล้วเอาให้คุณเอาเงินมาหมุนในการทำธุรกิจของคุณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณแบบ โอเค เงินโฟลว์แล้ว เงินคล่องแล้วนะคะ มันก็ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เครียดน้อยลงนะคะ แล้วก็ หันมาแบบสบายอกสบายใจมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ระวังในเรื่องของความใจใหญ่มากเกินไปเนาะ ตามภาษาชาวราศีสิงห์ ด้วยความที่คุณเอง คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ใจใหญ่ใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่ใจถึง เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ มันก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ โดยเฉพาะบุตรบริวารลูกน้อง คนที่อายุน้อยกว่าคนที่มีส- สถานะต่ำกว่าคุณเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาขอหยิบยืมเงินคุณได้ หรือว่า เออเข้ามา หลอกคุณ เขายืมไปเขายังจะไม่ได้คืนนะคะ ในลักษณะของไพ่แบบนี้เนาะ แต่ว่าตัวคุณก็ไม่เป็นไร คุณก็พร้อมที่จะเออให้เขาไป แล้วก็ไพ่อยากให้ระวังในเรื่องของการหน้าใหญ่ใจโตมากเกินไปนะคะ การเลี้ยงดู การเปย์ การจ่ายอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าใจกว้างเกินไปอ่ะ เราก็จะเสียเงินกับตรงนี้มากไปหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้แบบ save save ตัวเองหน่อย คือในเดือนนี้มัน มันจะเป็นเดือนที่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ใครที่ไม่ดีก็จะออกไปจากชีวิต ใครที่เข้ามาหลอกลวงเราก็จะได้รู้ความจริงนะคะ ใครที่ยังอยู่ในชีวิตเราในเดือนนี้เป็นต้นไป เพราะเขาจะคือมิตรแท้นะคะ เป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นเนื้อคู่ของเรา เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมเนี้ย ปูฟันเฟิร์มได้เลยว่า <laughs> ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้น แล้วมันจะถูกจับอยู่ในจุดที่มันควรอยู่นะคะ ในในทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก ทีนี้พอมาพูดถึงความรักปุ๊บเนี่ย ไพ่บอกได้เลยนะคะว่าคุณ กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Empress เข้ามา ไพ่ Empress เป็นไพ่ของการที่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะกลับเข้ามามีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสบายใจนะคะ มีความใจเย็นไม่โกรธไม่แค้นปล่อยวางนะคะ ยิ่งไพ่สรุปของคุณได้ไพ่ Judgment อยู่แล้วด้วยเนี่ย ก็เป็นไพ่ของการที่คุณ เขาเรียกว่า คุณรู้สึกปลอดโปร่ง คุณเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง รู้สึกถึงการที่ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่ปูก็มองว่ามันก็จะเป็นเดือนหนึ่งเดือนเหมือนกันที่คุณเกิดความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้บุตรเหมือนกันเนาะ แต่สำหรับคนที่ ทีนี้ปูพูดถึงใครไปแล้วนะ <laughs> สติหาย ก็คือปูพูดถึงคนที่มีปัญหาไปแล้วใช่ไหมคะว่าทุกอย่างปัญหามันก็จะจบ คุณก็จะกลับมารักตัวเอง ใครจะอยู่ก็อยู่ ใครจะไปก็ไป คุณไม่ได้แคร์กลับมารักตัวเอง คนโสดก็ยังโสดต่อไปเนาะ ส่วนคนมีคู่ก็เป็นสไตล์ก็เป็น status ที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ คุณผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะได้ตั้งครรภ์ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ตอนนี้ภรรยาของคุณผู้หญิงของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ มีความเห็นอกเห็นใจคุณ เข้าใจคุณ อุปสรรคปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ก่อนหน้านี้ค่ะ หลายคนก็จะน่าจะ ทะเลาะกันในเรื่องของเงินมาแล้วเนาะ ในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของความเข้าใจ เรื่องของอารมณ์ มีการงอนกัน มีการห่างเหินกัน มีการไม่คุยกันเนี่ย ไพ่บอกว่าในเดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคมเนี่ยทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายไป แล้วก็มันจะอยู่ในภาวะของการที่ ความ อุณหภูมิในความสัมพันธ์นะมันจะเย็นลงนะคะ เพราะคุณสองคนก็จะหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้น แล้วก็ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคุณจะมีคนมีคู่หรือคู่ที่มีปัญหา status ใดก็ตาม อุณหภูมิในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะลดลง แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ มุมมองในเรื่องของความรักของคุณมันจะเปลี่ยนไป แล้วคุณก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันดีขึ้นได้ ส่วนคนโสดก็จะ happy กับการเป็นโสดนะคะ ไม่ได้แคร์ แล้วก็มองว่าเราก็อยู่คนเดียวได้เหมือนกัน ก็ happy กับการเป็นโสด คนมีคู่ก็โอเคค่ะ หันหน้ามาเคลียร์กัน เข้าใจกัน ไม่ได้มีปัญหา แล้วก็เป็นข่าวดีในเรื่องของคุณแม่เนาะ คุณแม่มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ เป็นช่วงที่ของความอุดมสมบูรณ์ของรังไข่อย่างเงี้ยค่ะ ปฏิสนธิกันก็อาจจะง่ายก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาก็มีโอกาสกลับมาคุยกัน เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันในเรื่องในในไพ่ความรักกันอีกทีดีกว่านะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยในเดือน ตุลาคมปูมองว่ามัน มันก็จะเป็นเดือนหนึ่งเดือนที่ ทุกอย่างมันสิ้นสุดลงแล้วค่ะ พร้อมที่จะให้เราได้เกิดใหม่ พร้อมที่เราจะได้เป่าประกาศ ถึงความสำเร็จของเราถึงข่าวดีของเรา แล้วก็เราก็จะได้ เออเขาเรียกว่าเกิดใหม่ใน ในสถานการณ์ในสถานะที่มันดีกว่าเดิม นี่คือตามความหมายไพ่อะเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันอีกทีในดวงความรักนะคะ ปูก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองพูดวกไปวนมาแล้ว แต่ก็ความหมายเดิมๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจบค่ะ แล้วชีวิตเรากำลังจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปในทางที่ดีมากๆ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ